ต้องทำคูณหารก่อนเนาะ วงเล็บแรกก็คือแปดคูณห้า แปดคูณห้าได้สี่สิบนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบตรงนี้ลงไปนะ สิบแปดหารเก้าเป็นเท่าไหร่คะ
สองค่ะ
ไปสองนะคะ แล้วก็ไปบวกกับยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมมาใส่เครื่องหมายตรงนี้ลบลบแบบนี้กลายเป็นอะไร
บวกค่ะ
ไปเป็นบวกนะคะ
บวก
แล้วก็บวกเหมือนเดิมอ่ะสามสิบเจ็ดคูณกับสองมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
เจ็ดสิบสี่นะคะ โอเค หลังจากนี้ก็มาบวกลบกันได้เลย เพราะว่ามันก็คือสถานะเดียวกันแล้วนะคะ ความสำคัญมันเท่ากันแล้ว หนูจะทำจากซ้ายไปขวาก็ได้นะคะ หรือว่าหนูจะแบ่งทีมลบทีมบวกก็ได้นะคะอ่ะถ้าสมมติทำจากซ้ายไปขวาเนาะทำจากซ้ายไปขวาก็สี่สิบลบออกสอง สี่สิบลบสองเหลือเท่าไหร่คะ
สามสิบแปดค่ะ
เหลือสามสิบแปดเนาะ แล้วก็ไปบวกกับยี่สิบเจ็ดบวกสิบห้าบวกเจ็ดสิบสี่โอเค ทีนี้ทั้งหมดเนี้เป็นบวกหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็เอาแต้มรวมกันได้เลยนะคะ สามสิบแปดบวกยี่สิบเจ็ดได้เท่าไหร่
หกสิบห้าค่ะ
เท่าไหร่นะ
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้านะคะ แล้วก็สิบห้าบวกกับเจ็ดสิบสี่ได้เท่าไหร่
แปดสิบเก้าค่ะ
แปดสิบเก้านะคะ แล้วก็หกสิบห้าบวกกับแปดสิบเก้ามีค่าเป็นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสี่ค่ะ
ร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้า
ห้าสิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูก็เลยตอบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมต่อไปนี้นะคะ กิจกรรมต่อไปนี้เขาบอกว่าจงใส่วงเล็บแสดงลำดับการคำนวณนะคะ อันเนี้ยเขาไม่ได้ใส่วงเล็บอะไรให้เลยนะคะเขาเรียงกันมาเลย แล้วก็บอกว่าใส่วงเล็บตรงไหนดีนะ เพื่อที่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นลบสามสิบห้านะคะอ่ะอันนี้ครูขออนุญาตเฉลยเลยแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าถ้าจะต้องคิดก็ต้องใช้เวลานานนะคะอ่ะอันนี้นะคะ เราต้องใส่วงเล็บตรงไหนบ้างนะ มีใครดูออกไหมเอ่ยต้องใส่วงเล็บตรงไหนนะ
ใส่
สิบสองคูณลบสามค่ะ
นะให้คิดก่อนอ่ะใส่ตรงไหนอ่ะ